ออกจะเหมือนตัวจริงเห็นไหมในโลกตัวจริง
ดูหน้าอีปองเนี่ย
หน้าใหญ่อะ
แรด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 
นี่นี่ตารูปแฟนเรา
แรดอ้าวอีดอก ไม่ใช่เหรอ
ดูมือก่อนก่อนคอขนาดไหนดูมือดูมือ
แม่งอ้าว
มันหล่อจะตาย เฮ้ยเหมือนดาราคนหนึ่ง
ก็
ว่าได้อะไรอีสัตว์
ใช่เหมือนดาราคนหนึ่งที่แสดงเรื่องนั่นน่ะ
กรมือทออ้อยใช่คุณนายโฮ
แผ่นละแผ่นร้ายพ่ายรัก
ใช่พี่เล็กไง ก็ไปไปด้วยกันไง ไปด้วยกันแล้วถ่ายรูป ตัวจริงโคตรฟินอ่ะบอก
กูก็อุตส่าห์รอดูสัตว์เอ้ย เชี่ย
สะใจชนะแล้ว
หลอกกู
คนนี้แฟนตัวจริงเก้าสิบแปดไลค์เบาๆดูหมวย
มึงถ่ายหน้าผากกูอ่ะ พอแล้ว
ยังไม่มีตัวเอง
เล่นอะไร ถ่ายวิดีโอ
ไอจุง
กูอยากดูอ่ะปิดดิ